ตัวนี้เรายืนยันว่าไม่ต้องกดลิงก์ไม่ต้องโหลดแอปอะไรทั้งสิ้นก็ดูดกันได้สมัยนี้มันไม่มีการส่งลิงก์ให้กับคนไทยแล้วแล้วก็ไม่มีต้องให้กดเลข9หรืออะไรพวกนี้แล้วครับโหลดแอปก็ไม่มีโหลดแอปไม่ต้องอเพราะว่ามีแค่เบอร์โทรศัพท์อย่างเดียวครับเครื่องตัวนี้ครับที่ผมได้พยายามสอบถามเพื่อนร่วมงานนะครับเขาบอกเครื่องตัวนี้เครื่องดูดเงินครับมันจะดูดเงินได้70บัญชีต่อวันครับก็คือว่าแค่ลูกค้ายืนยันตัวตนครับมันจะมีคนทํางานอยู่หลังบ้านคอยเข้าสู่ระบบ บัญชีของเราทั้งหมดครับแต่ว่าคนที่ควบคุมเครื่องเนี่ยไม่ใช่คนไทยไม่ใช่ครับเป็นคนจีนครับพยายามอย่าไปไปตอบรับครับโดยการบอกไม่ไม่ไม่แล้วก็วางสายไปอะไรประมาณนี้ครับอย่าไปคุยนานพี่เพราะว่าระบบพวกนี้มันจะไม่ทําการตัดสายนอกจากคุณพี่จะทําการตัดสายเขาเองเครื่องที่ผมเห็นนะครับที่ผมรับทราบมาคือเขาซื้อมาในราคาครับ400ดอลลาร์ก็เปรียบเทียบแล้วก็บอกไม่ใช่4ล้านน้วีล้านดอลลาร์ครับ เทียบเท่ก็ประมาณ120ล้านครับถึง130บล้านต่อเครื่องทั้งหมดมันมี4เครื่องครับก็คือว่าการทํางานของเครื่องนี้ครับผมก็คือว่ามีข้อมูลของคุณของของคุณของคุณพี่เนี่ยครับทั้งหมดแล้วและทีเนี้ยผมต้องการโทรมาเพื่อให้คุณพี่ยืนยันก็คือว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนการเราจะทําการยืนยันเลขบัตรประชาชนครับคือเวลาคนไทยนะครับไปทําธุรกรรมต่างๆครับเดี๋ยวนี้ต้องใช้บัตรประชาชนใช่ไหมครับการเปิดบัญชีก็ต้องใช้บัตรประชาชนเพราะเลขบัญชีกับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนจะฝูกด้วยกันครับพอเราได้เลขบัตรประจำตัวประชาชนนี้มาแล้วครับก็คือว่าให้ลูกค้ายืนยันตัวตนครับว่าเลขบ,บเลขบัตรประจำตัวประชาชน,นครับถูกต้องหรือเปล่าผมก็จะทําการถามว่าเลขประชาชนของคุณนะครับถูกต้องหรือเปล่าตรงนี้เขาก็จะบอกอ่าใช่ครับแล้วคุณติดต่อมาจากไหนอะไรยังไงผมก็ทําการอ้างว่าผมติดต่อมาสมมุติครับจากปปงอ,อ่าดสไอนะครับจากกรมสุลกากรนะครับหรืออะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็พยายามจะถามเพราะว่าบัญชีของคุณเนี่ยใช่เเลขบัญชีนี้ไหมไม่ทราบว่าถูกต้องหรือเปล่าพอเขาบอกถูกต้องผมก็จะลุกเอาโทรศัพท์ที่ผมคุยกับลูกค้านะครับเข้าไปเสียบที่เครื่องตัวนี้ครับและเครื่องตัวนี้มันก็จะรันระบบของมันเองนะครับแล้วก็จะมีคนทํางานหลังบ้านก็คือเป็นคนจีนนะครับคอยอยู่ข้างหลังเครื่องนี้แล้วก็จะมีโน้ตบุ๊กอยู่ครับทั้งหมดสี่เครื่องเครื่องก็สี่ตัวเวลาเราบอกข้อมูลพอลูกค้ายืนยันตัวตนเสร็จบ,บอกใช่แล้วก็กด enter มันก็จะส่งข้อมูลไปที่เครื่อง และทางหลังบ้านก็จะทําการเจาะระบบหรือการแฮกโทรศัพท์เราครับเพื่อเข้าแอปสู่แอปพลิเคชันโทรศัพท์ของเราเพื่อไปทําการดูดเงินในบัญชีออกมาแบบว่าดูดออกมาแบบว่าไม่ให้เหลือแม้แต่บาทเดียวครับคือว่าต้องหายอดให้กับทุนจีน,น,ค,รน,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 นครับต่อวันวันละร้อยห้าสิบล้านครับต่อวันแล้วก็สายที่เขาให้เราโทรนะครับคือมีข้อมูลของเป็นราชการของคนไทยทั้งหมดนะครับแล้วก็ตามประชาชนบ้านเรือนทั่วไปที่มีการแบบ มีการหมุนเวียนเงินในเงินบัญชีเยอะอะไรต่อเดือนนะครับเราก็จะทําการตรวจสอบพอตรวจสอบเสร็จเราก็จะโทรไปหาคนนี้เหมือนเขาเจาะจงมาให้แล้วครับแล้วให้เราแค่ทําการยืนยันตัวตนกับทางเราแค่เลขบัตรประจำตัวประชาชนใช่ไหมครับชื่อวันเดือนปีเกิดเลขบัญชีของธนาคารที่เราเอ่อยไปทั้งหมดนี่ก็จะดูดได้แค่ขอให้คุณพี่ถือสายรอแค่สองนาทีหรือสนาทีแค่คุยกับเขาครับ <S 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 เขาก็จะพยายามเบี่ยงเบนไปเรื่องอื่นเรื่องอื่นเพื่อให้เวลามันถึงกําหนดเขา ประมาณเนี้ยครับและหลังบ้านก็จะทําการต่อโดยการแฮกระบบโทรศัพท์เราถ้าเป็นไอโฟนถ้าเกิดว่าถูกแฮกเข้าไปแล้วนะครับมันจะขึ้นว่า iPhone คุณไม่พร้อมใช้งาน,นหนึ่งนาทีถ้าเป็นแ n นด o อ d มันจะขึ้นว่าข้อมูลตรงเนี้ยไ,ไม่ถูกต้องโรดถือสายรอและโทรศัพท์เราจะทําอะไรไม่ได้เลยครับก็คือตอนนั้นนะครับแก๊งคอนเทนเตอร์ของเราครับได้ทําการเจาะระบบเรียบร้อยแล้วแลว,แลวทาการดูดเงินอยู่แล้วพอคุณปิดเครื่องหรืออะไรเงี้ยเปิดออกมาปุ๊บ เงินทั้งหมดนะครับจะหายหมดเลยงงนิดหนึ่งอะทำไมต้องยืนยันตัวตนในเมื่อมีข้อมูลนี้มันก็เข้าไปเลยไม่ต้องโทรกาได้สินั่นแหละคือสิ่งที่ผมก็ถามอยู่แต่น้องก็ยืนยันว่าจําเป็นต้องใช้น้องเองตอบไม่ได้ไงใช่ครับเออใช้เสียงครับเพราะบางธนาคารต้องใช้เสียงครับคือตัวเขาเองเขาก็สงสัยเหมือนกันแต่ว่าคนจีนบอกให้ทําแบบนี้เขาเองเขาตรงนี้ถ้าบอกว่ามันก็ดึงได้เลยถูกไหมแต่ว่าตัวเขาก็สงสัยว่าทาไมต้องยืนยันในเมื่อมันดึงได้แต่คนจีนก็บอกว่า ให,ให้ทำตามแพทเทิร์นนี้อะไรเงี้ยครับนา่าจะมีการเอาเสียงไปใช้ใช่ครับเอาเสียงไปใช้ในไม่รู้ว่าเอาไปใช้ในสถานที่ต่างๆหรือว่าในเหตุอื่นๆหรือเปล่าผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาผมมีหน้าที่คือเขาบังคับมาเลยว่าให้คุณทําหน้าที่นี้ลูกค้าทุกคนที่คุณเนี่ยโทรเนี่ยต้องให้เขายืนยันตัวตนของคุณเท่านั้น